ต่อไปก็จะเป็นชุดไพ่ Minor Arcana ที่เป็นชุดดาบนะครับ ซึ่งแทนธาตุลมนะฮะ ก็เมื่อกี้ไล่ไปแล้วตั้งแต่ ชุดเหรียญถ้วยแทนธาตุดินและธาตุน้ำ ตอนนี้เป็นแทนธาตุลมฮะไพ่ดาบ ซึ่งโดยปกติดาบในความหมายไพ่ทาโร่เนี่ยจะแทนถึงอุปสรรค ปัญหานะครับผม การเผชิญอุปสรรคต่างๆ การแก้ปัญหาต่างๆด้วยนะครับอ่ะเราก็จะมาไล่กันเลยนะฮะ ใบแรกครับหนึ่งดาบ เลขหนึ่งคือมันเป็นข้อดีของไพ่ดาบอยู่อยู่ข้อหนึ่งคือถ้าออกมาเนี่ยอย่างแรกคือ คนที่ชอบคนที่ไม่ชอบอยู่ใน comfort zone คือชอบแบบว่าออกมาผจญภัย ชอบออกมาหาความท้าทายชีวิตเนี่ยมันจะตอบโจทย์เขามากเลยว่าเขาจะได้เผชิญโชคเขาจะได้แบบเจอสิ่งที่มันท้าทายทำให้เขารู้สึกว่าอะดรีนาลีนในตัวหลั่งนะฮะรู้สึกว่ามันได้แบบตื่นเต้นในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นพวกกลุ่มไพ่ดาบไปแหละ หนึ่งดาบมันจะมีสองตัวหนึ่งดาบกับหกดาบที่แทนว่าคุณบุกเขาเรียกว่าคุณแก้ปัญหาแล้วคุณสำเร็จหรือถ้าคุณเจอปัญหาแล้วคุณจะสำเร็จสุดท้ายปลายทางคุณจะดีนะครับผมแต่ถ้าเป็นไพ่ดาบตัวอื่นเนี่ย หมายถึงว่าถ้าเจอแล้วนะครับผมอาจจะต้องหนักเหนื่อยจะดีหรือไม่ดีในปลายทางก็ต้องดูมาต้องดูมามาต้องเปิดไพ่เสริมเพิ่มเติมนะหรือต้องดูไพ่รอบข้างว่าดีหรือไม่ดีนะครับอ่าใบแรกหนึ่งดาบสังเกตว่าปลายดาบจะมีมงกุฎอยู่ครับผมแล้วก็มีช่อมะกอกอันนี้คือช่อมะกอกนะฮะ อ่าไม่ใช่สาหร่ายนะช่อมะกอกช่อมะกอกแทนความสำเร็จนะอยู่ตรงปลายดาบคือเขาบอกเป็นไหนว่าถ้าคุณสู้บุกบ่าฝ่าฟันสุดท้ายคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการอ่าได้มงกุฎมา สิ่งที่เหนื่อยไปเนี่ยไม่เหนื่อยเปล่านะไม่ตำน้ำพริกอะไรไม่นานแน่นอนคุณต้องได้อ่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นค่าตอบแทนในความเหนื่อยของคุณแน่นอนนี่คือไพ่หนึ่งดาบครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเผชิญปัญหาอะไรอยู่แล้วถามว่าควรทำยังไงดีไพ่หนึ่งดาบบอกถึงว่าคุณต้องลุยเท่านั้นอย่าอยู่เฉยๆรอให้โชคช่วยคุณต้องออก action สุดท้ายคุณจะสำเร็จเพราะมงกุฎอยู่ปลายดาบนะครับนี่คือหนึ่งดาบ ต่อไปไพ่สองดาบสองดาบเป็นไพ่ โดยธรรมชาติเขานะฮะจากประสบการณ์ที่ดูมาเนี่ยมันแทนถึงการเซ็นเอกสาร นะถ้ามีถามว่าจะมีการตกลงเซ็นสัญญามีข้อตกลงในบริษัทนี้ไหมเขาจะยอมเซ็นสัญญากับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าขึ้นสองดาบเซ็นแน่ๆแต่เซ็นแล้วจะดีหรือไม่ดีคุณจะดูไพ่ต่อไปบางทีเซ็นแล้วอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบก็จะเป็นไพ่ดาบไม่ดีขึ้นตามหรือไพ่สีดำถ้าเซ็นแล้วเราได้ประโยชน์นะเราไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบก็จะเป็นไพ่สว่างหรือไพ่ดีตามมานะครับต้องดูกรณีของไพ่ ที่ตามมาด้วยนะครับอีกอันนึงไพ่สองดาบตัวนี้นะครับแทนถึงการลังเล ไม่ตัดสินใจนะมีความไม่แน่นอนเพราะว่ามันคือคนที่ไม่เลือกที่จะไม่เลือกดาบใดดาบหนึ่งปิดตาด้วยคือฉันไม่เลือกอะฉันไม่รู้แหละฉันจะเอาทั้งสองอย่าง คือเป็นคนที่ลังเลโลเลก็แทนตัวนี้ตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับ อีกอันนึงจากประสบการณ์ผมนะผมดูมาเนี่ยมันแทนโรคตา ตาไม่ดีต้อตาต้อกระจกต้อเนื้อทุกอย่างหรือว่าจะมีอุบัติเหตุทางด้านสายตาก็แทนไพ่ตัวนี้เพราะว่าคุณดูจากงานศิลป์มันมันคือคนที่โดนปิดตาอยู่นะครับ อ่า อีกอันหนึ่งสองดาบแทนถึงคนที่ทำงานด้านการพูดการพูดอะโดยตรงประชาสัมพันธ์ สื่อสารนะครับผมทำแล้วรุ่งทำแล้วดีก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เลยเนี่ยแทนถึงคณะนิเทศศาสตร์นะฮะถ้าเป็นคณะนะ นะครับผม สามดาบสามดาบสังเกตว่ามันคือดาบสามเล่มปักหัวใจนี่แหละครับคือไพ่รักสามเศร้า แบบสามถ้วยแต่สามถ้วยคือยินยอมพร้อมใจมีก็ได้แต่ต้องรักฉันด้วย ถ้าเป็นสามดาบคือห้ามมีใครถ้ามีคือปวดใจฉันเอาตายนะครับผมนี่คือสามดาบเพราะนั้นนี่คือรักสามเศร้าในแบบที่ ปวดใจฉันไม่ยอม นี่ต้องมีการห้ำหั่นกันมีการแย่งชิงกันครับ สามดาบแทนความใจร้อนความเครียดวิตกกังวลความขุ่นมัวคุณสังเกตว่ามันขุ่นมัวตรงไหนอะดิงานศิลป์คือฝนตกอะฟ้ามืดเลยฝนตกตลอดเวลามันคือความมัวความขุ่นนะฮะดาบปักหัวใจก็คือความหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวนี่คือตัวนี้เลยครับ นะฮะ อีกอันนึงถ้าค้าขายแล้วได้ไพ่สามดาบคือหุ้นส่วนที่ทำด้วยกันจะมีปัญหานะครับตัวนี้ออกมาไม่ควรจะมีหุ้นส่วน ควรทำคนเดียวทำเดี่ยวเพราะเดี๋ยวสุดท้ายจะมีการขัดใจกันเหมือนดาบปักใจ นะครับผม ต่อไปไพ่สี่ดาบสี่ดาบสังเกตว่ามันคือนอนนิ่งเลย มันคือนิ่งจริงความหมายมันคือไม่มาไม่ไปอะฮะนิ่งเลยงานจะเป็นยังไงบ้างนิ่งๆนะไม่ดีแล้วก็ไม่ร้ายด้วยน่าเบื่อทรงๆความรักเป็นยังไง เนี่ยกับคนเนี้ยทรงๆไม่เลิกด้วยแต่ก็แบบไม่มาสนใจด้วยนะเออเราเหมือนมีแฟนเหมือนไม่มีอ่ะอารมณ์นี้แหละนี่คือสี่ดาบเพราะฉะนั้นมันสื่อตามไพ่คือนอนนิ่งนอนนิ่งคือการพักผ่อนน่ะพักนิ่งๆเฉยๆเรื่อยๆนะครับแล้วถามว่าควรแก้ปัญหาไงดี ออกตัวนี้คือให้นิ่งๆเข้าไว้ นะอย่าไปขยับเขยื้อนเพราะคุณถ้าคุณขยับมาคุณก็โดนดาบแทง เงี้ยนะครับถ้าคุณเอ่อเอาตัวลงมาข้างล่างคุณก็โดนดาบเนี่ยดาบมาคอยทิ่มอยู่ข้างๆตัวคุณอีกมันคือการที่ไปไหนก็เจ็บตัวอยู่เฉยๆก่อน นะครับนี่คือสี่ดาบ นะ ต่อไปไพ่ ห้าดาบห้าดาบแทนถึง การ มีปัญหาไม่ลงรอยกับคนรอบตัวเนี่ยคุณสังเกตว่ามันคือผู้ชายคนหนึ่งถือดาบไว้กับตัวเหมือนทำท่าแบบฉันจะเอาอ่ะฉันจะเอาดาบกันทุกอย่างคนสองคนที่อยู่ข้างหลังก็แบบเนี่ยเข้ากันไม่ได้เดินหนีแล้วเพราะเจอดาบมาขวางมันคืออารมณ์เหวี่ยงหนึ่งทำงานกลุ่มไม่ได้หนึ่งคนที่ได้ไพ่ตัวนี้คือไม่เหมาะทำงานกลุ่มอย่างมาก เหมาะทำงานเดี่ยวๆคนเดียว นะครับ เก่งคนเดียวไปคนเดียวยิ่งถ้าขึ้นไพ่ห้าดาบแล้วขึ้นไพ่เดอะซันด้วยมันคือคนที่แบบว่าไม่เอาความคิดใครเลยเอาความคิดตัวเองเป็นศูนย์กลาง นะฮะทำงานยากนะครับผม อีกอย่างหนึ่งห้าดาบถ้าถามถึงการทำงานไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กร นะฮะในงานประจำหรือว่าทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวขึ้นห้าดาบก็ไม่เหมาะที่จะต้องทำงานกันเป็นทีม ไม่ได้บอกว่าไม่มีหุ้นได้นะฮะไม่ไม่บอกว่าห้ามมีหุ้นนะไม่เหมือนสามดาบแต่บอกว่าถ้าจะมีคือต้องแยกส่วนงานเลยอะต่างคนต่างทำคนละด้านอย่ามา brainstorm หรือการเอามาสุมหัวคิดทำร่วมกันต้องทำแยกส่วนถึงจะไปรอดนะครับนี่คือห้าดาบนะฮะ ต่อไปไพ่หกดาบหกดาบแทนถึงคนนะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวครับพายเรือพา บุตรตัวเองลูกตัวเองและภรรยาให้ไปถึงฝั่งแต่สังเกตว่าบนเรือไม่ใช่เป็นเรือปกติมันมีดาบแทงทะลุหกเล่มพร้อมจะทำให้เรือรั่วเสมอคือ ชีวิตที่ต้องเผชิญอุปสรรคแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะฮะถ้าขึ้นมาหกดาบขึ้นในชีวิตคุณตอนนั้นคือคุณจะเจอปัญหาใหญ่เรื่องอะไรนั้นค่อยดูไพ่ขยายว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผม นะคุณจะหนีไม่ได้เลยเพราะว่ามันอยู่บนเรือคุณไม่อยู่บนฝั่งอ่ะคุณหนีไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วแล้วดาบมาปักเรือด้วยคือยังไงก็ต้องเจอ แต่ว่าจะจะ ดีหรือร้ายในปลายทางก็ต้องดูไพ่เสริมว่าใบที่ต่อจากไพ่หกดาบเป็นดีหรือร้ายนะครับอ่า หนึ่งดาบคือต้องออก action ในการแก้ปัญหา หกดาบคือ อย่าออก action แล้วจะดีเอง ครับผม หนึ่งดาบนะแก้ปัญหาตัวการออกออกตัวออกลงสู้อย่างเดียวถ้าเป็นหกดาบคืออย่าสู้อยู่เฉยๆให้คนอื่นสู้ไปคนอื่นทำแทนแล้วมันจะดีเองนี่คือวิธีการที่ การแก้ปัญหาในแบบไพ่สองลักษณะนะฮะ หนึ่งกับหกนะครับผม อีกอันหนึ่งแทนถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของทางน้ำหรือเกี่ยวกับน้ำ โรงงานน้ำแข็ง นะครับผมพวกเกี่ยวกับพวกกีฬาทางน้ำ นะครับก็แทนตัวนี้นะครับเมืองที่มันติดน้ำอย่างเช่นเมืองชลบุรีนะครับผมเมืองทางด้านภูเก็ตอ่าอะไรอย่างเงี้ยเมืองพวกตรงด้ามขวานไทยจังหวัดที่อยู่บริเวณนั้นประจวบอะไรเงี้ยใช่หมดเลยก็แทนถึงไพ่หกดาบถ้าเป็นเรื่องของสถานที่นะครับเกี่ยวหมดเลย ต่อไปเจ็ดดาบเจ็ดดาบคุณสังเกตว่าเป็นไพ่คนทำท่าย่อง เหมือนขโมยเนี่ยกำลังขโมยดาบออกจากค่ายค่ายทหาร นะครับผม มันคือทำอะไรก็ตามแอบซ่อนหลบซ่อนและเปิดเผย การหลอกลวงนะการทำงานผิดกฎหมายการซิกแซก ใต้โต๊ะนะครับทำงานเลี่ยงหรือว่าขายของเลี่ยงภาษีหนีภาษีใช่หมดคือเจ็ดดาบ นะครับผมออกมานี่คืออย่างแรกถ้าคุณทำงานลักษณะนั้นมันจะหมายถึงว่าคุณรุ่ง นะฮะคุณรุ่งคุณทำแล้วดี ถ้าเป็นเรื่องของ อ่าการเงินคือคุณต้องได้เงินแบบแบบ เขาเรียกว่าไงได้เงินที่ไม่ถูกกฎหมายอะ ซิกแซกหรือการที่จะสำเร็จเรื่องงานนั้นต้องมีใต้โต๊ะการยัด อ่าการให้เงินพิเศษกับเจ้าหน้าที่แล้วคุณจะสำเร็จในงานนั้นก็ได้นี่คือไพ่เจ็ดดาบนะฮะความรักหลบซ่อนแอบซ่อนอยู่แล้วเพราะนั้นจะหมายถึงว่าการมีเล็กมีน้อย ก็ใช่นะครับ ต่อไปไพ่ แปดดาบแปดดาบแทนถึงคุณสังเกตว่ามันคือ ผู้หญิงหนึ่งคน ถูกผูกด้วยเชือกแถมยังมีผ้าปิดตาแล้วก็โดนดาบล้อมรอบคือการโดนจำกัดสิทธิทุกอย่างมันเลยแทนถึงการติดคุกได้ด้วยไพ่แปดดาบนะ การติดคุกการโดนจองจำกักขังหน่วงเหนี่ยวแทนแปดดาบยิ่งถ้าออกไพ่แปดดาบกับไพ่เดวิลจะหมายถึงว่าโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวทารุณกรรมทางเพศได้นะครับ ให้ระวังถ้าออกลักษณะนั้นนะ อ่าแปดดาบตัวนี้คือดวงไม่ไปไม่มาเลยไปไหนก็ไม่ได้ด้วยจะขยับไปทางนี้ก็โดนคมดาบขยับไปทางนี้ก็โดนคมดาบคือชีวิตที่แบบว่าอึดอัดถูกจองจำถ้าเป็นเรื่องการงานคือออกก็ไม่ได้ อ่า จะไปจะออกก็ไม่ได้จะอยู่ก็ไม่ดีคืออารมณ์นี้นะฮะความรักก็คือความรักที่คือไม่เข้าใครไม่ออกแต่มันยิ่งกว่าไพ่ห้าถ้วยอ่ะ แปดดาบคืออยู่แล้วทรมานทั้งกายและใจใจอย่างเดียวไม่พอทรมานกายด้วย ทางกายด้านไหนไหนก็ต้องมาดูนะครับผมถ้ายิ่งเป็นที่ผมบอกเป็นไพ่เดบิวต์คือถูกทารุณกรรมถูกทำร้ายร่างกายนะครับถูกทรมานอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม อ่านี่คืออารมณ์แปดดาบนะครับ ถ้าความหมายมันไม่ใช่ว่ามันจะดูน่ากลัวขนาดนั้นมากต่อเวลานะฮะมันดูมากเกินไปก็ถ้ามันดูซับซ้อนหน่อยก็จะเป็นลักษณะของเอ่อคนที่ มีโลกส่วนตัวสูง ปิดกั้นทุกอย่างฉันไม่เอาใครฉันอยู่ของฉันคนเดียวได้ก็คือแปดดาบเหมือนกันแปดดาบถ้าถ้าเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจะหมายถึงว่าอารมณ์แบบเขาเรียกว่าไงซุ่มซ่ามอ่ะ เจ็บนู่นเจ็บนี่เพราะตัวเองเป็นคนซุ่มซ่ามเนี่ยฟกช้ำดำเขียวเพราะหกล้มเองซุ่มซ่ามเองกระแทกนู่นกระแทกนี่นะครับนี่คือแปดดาบเหมือนกันนะครับผม ต่อไปไพ่เก้าดาบครับเก้าดาบแทน คนคิดมากจะเห็นว่าเขาสื่อเป็นลักษณะของคนคนหนึ่งตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วมีอ่ะมีดาบอยู่บนกำแพงแถมเนี่ยปวดหัวด้วยเอามือกุมหัวเลยคือไพ่คนคิดมากคนที่มีอาการทางระบบประสาทนะครับผมที่ไม่ดีคิดมากพาร์กินสัน อะไรเงี้ยโรคเกี่ยวกับระบบประสาทปลายประสาทไม่ดีอย่างเงี้ย ปมประสาทชามือชาตามเท้าชาตามเท้าบ่อยๆก็เป็นไพ่เก้าดาบเหมือนกันนะครับแต่ประสบการณ์ให้ดูมาเลยนะเนี่ยแต่ถ้าตรงสุดคือระบบทางด้านของสมองมีปัญหา เป็นเนื้องอกหรือเปล่าอ่าหรือว่ามี ความผิดปกติคือเรื่องของระบบกระดูกสันหลังอ่าทับเส้นมี กระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แทนตัวนี้ได้เหมือนกันต้องให้เช็ค ถ้าออกมานะครับรบกวนให้ไปเช็คละเอียดทางด้านร่างกายเลยนะฮะ เพราะไพ่มันเริ่มเป็นสีดำแล้วอะถ้าสีดำนี่คือแสดงว่าเริ่มแรงแล้ว ชีวิตเริ่มมีเคราะห์เริ่มแรงขึ้นหนักขึ้นนะครับการดูไพ่คือให้สังเกตสีไพ่ได้เลยนะ ยิ่งมืดยิ่งไม่ดีนะครับผม ตัวนี้ อีกแง่หนึ่ง มันเป็นเรื่องแปลก ถ้าออกมาปะออกไพ่เก้าดาบกับไพ่เหรียญดีๆอย่างเช่นสิบเหรียญเขาบอกว่าให้ลองตีความหมายฝันเป็นตัวเลขดูแล้วจะมีโชค ผมเคยเจอลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะฮะลองมีไพ่เก้าดาบและเป็นไพ่สิบเหรียญ ก็ลองให้เขาไปตีฝันดูปรากฏว่าเขาได้โชคใหญ่จากฝันเขานะฮะก็เป็นอารมณ์นั้นได้เหมือนกันนะในความร้ายมันก็มีดีของมันอยู่นะครับอีกแง่หนึ่งแทนผู้ชายหรือผู้หญิงมีตำหนิก็คือกลุ่มพ่อม่ายแม่ม่ายนั่นเอง ถ้าเป็นเรื่องคู่คือกลุ่มพ่อม่ายแพ่ม่ายแม่ม่ายมีลูกติดอ่ะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็แทนตัวนี้ครับ ต่อไปใบที่สิบ สิบดาบเป็นไพ่ที่ดูแรงสุดเพราะว่านอกจากเป็นมืดแล้วยังมีดาบปักหลังแล้วคือตายเลยอ่ะตายเลยสนิทนะครับผม ถ้าเป็นเรื่องงาน โดนไล่ออก โดนบังคับให้ลาออก โดนเลิกออฟคือตัวนี้ ถ้าเป็นเรื่องความรักเลิกกันแน่ๆ ต่อให้ยังไงก็ต้องเลิกกัน ต่อให้รักกันขนาดไหนก็ต้องเลิกกันอยู่ดีนะครับผม ถ้าเป็นเรื่องของการเงินการเงินคือ ต้องดูก่อนมันมีความหมายเยอะเงินหมายถึงว่าไม่ได้เงินก็ได้หนึ่งหรือได้เงินมาแล้วเป็นทุกขลาภ คือเงินนำภัยมาให้ก็ได้อีกหนึ่งนะครับผมดูไพ่ข้างเคียงว่าเป็นเรื่องอะไรแต่สุดท้ายมันไม่ใช่คำตอบที่ดีไม่ใช่เรื่องดีเลย อีกแง่มันแทนถึงการผ่าตัดโดยตรง ถ้าถ้าขึ้นมาช่วงดวงจรสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีมันคือคุณจะต้องมีการผ่าตัดใหญ่ในปีนั้นแน่ๆจะเป็นผ่าตัดส่วนไหนนั้นก็เลือกต้องดูไพ่ข้างเคียงว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะ นี่คือธรรมชาติไพ่สิบดาบนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ Minor อาคาน่า ชุดดาบนะครับ